กิจของคุณแม่ลูกอ่อนแม่ค้าออนไลน์นะคะช่วงนี้โรงเรียนก็เปิดเทอมแล้วค่ะก็อันดับแรกเลยคือการตื่นเช้ามาปั๊มนมก่อนเลยนะคะการตื่นเช้าเป็นที่ทรมานมากค่ะทุกคนอ่าหลังจากนั้นก็มาทาโลชั่นกันนะคะตัวนี้เป็นโลชั่นน้ำหอมเป็นสินค้าตัวใหม่ของแบรนด์มิลาด้าค่ะจะบอกว่าใช้ไปใช้มารู้สึกขาวขึ้นด้วยค่ะเพราะว่ามันมีสารบำรุงมากมายเลยนะคะนอกจากหอมแล้วยังผิวขาวกระจ่างใสด้วยนะหลังจากนั้นก็มาโรงเรียนกันนะคะวันนี้เด็กๆยังไม่มาค่ะโรงเรียนเปิดให้ครูมาทำความสะอาดห้องเตรียมความพร้อมนะคะวีก็เอาพิธีมาช่วยเช็ดฝุ่นด้วยเพราะว่าฝุ่นเยอะมากค่ะทุกคนทำสองวันยังไม่เสร็จเลยนะคะก็จ้างนางด้วยการที่สั่งเซเว่นมาให้นะคะอ่าแค่นี้นางก็ดีใจพอใจแล้วเนาะก็ทำความสะอาดห้องอยู่จนบ่ายเลยนะคะก็ร้อนมากค่ะทนไม่ไหวแล้วนะคะเพราะว่าอากาศขนาดนี้เนาะก็เลยต้องกลับบ้านนะคะพอกลับบ้านไปก็ไปเลี้ยงบีบีต่อค่ะช่วงนี้จะเป็นช่วงบ่ายจะเป็นช่วงที่พ่อเนี่ยต้องไปแพ็คของนะคะแล้วนางก็คือนางอยู่บ้านเลี้ยงลูกค่ะเพราะนางเราออกจากงานประจำมาขายออนไลน์แต่ว่านางก็คือขายออนไลน์ด้วยจริงจังด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องช่วยกันอ่ะเนาะพอตอนเย็นก็ต้องพาลูกไปเดินเล่นค่ะไปเล่นน้ำบ้างไปไปเดินเล่นบ้างที่โรงเรียนนะคะเพื่อแบบเสริมพัฒนาการลูกเนาะ แล้วหลังจากนั้นก็พอกลับบ้านมาเนี่ยด้วยความที่เราอ่ะต้องสระผมต้องอะไรเงี้ยเราก็ทำรีวิวไปเลยค่ะถ่ายวิดีโอบ้างถ่ายรูปบ้างเนาะก็คือแทนที่เราจะสระผมเฉยๆเราก็ได้เงินไปด้วยเนาะเราก็หาเงินไปด้วยหลังจากนั้นประมาณสองทุ่มค่ะก็จะมาไลฟ์สดพี่ทีอยากไลฟ์สดมากคุณนางมีความสามารถคือการร้องเพลงนะคะแต่ว่า TikTok ไม่ให้เด็กไลฟ์สดคนเดียวแล้วก็ติดตะกร้าไม่ได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็ ก็เลยต้องแบบแม่ก็ต้องมานั่งด้วยตลอดด้วยความที่เลี้ยงกันเองอะเนาะช่วงนี้พ่อก็ต้องไลฟ์สดขายรองเท้าเหมือนกันก็เลยต้องเอาบีบีมาด้วยนะคะก็จะรุงรังนิดนึงนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องไปล้างขวดนมไปซักผ้าบ้างนะคะบางวันก็คือทำงานบ้านเพราะฉะนั้นก็คือแบบกว่าจะได้นอนก็เที่ยงคืนตีหนึ่งเหมือนกันนะคะ